สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการแก้ไขพื้นหลังใน Google Site นะคะ อันดับแรกเลยให้คุณครูเตรียมพื้นหลังที่คุณครูต้องการไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้ไปที่คอลัมน์ที่เราจะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เช่นตรงนี้เราอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่น เพราะแบบนี้เราเริ่มเบื่อแล้ว หรือยังมันยังไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้คุณครูสังเกตบริเวณซ้ายมือนะคะ แถบซ้ายมือนะคะ มันจะมีรูปจานสี รูปสี่เหลี่ยมๆ แล้วก็รูปถังขยะ ให้คุณครูไปคลิกที่รูปจานสีนะคะ จากนั้นพอมาที่รูปจานสีแล้วนะคะ มันเป็นพื้นหลังของส่วน มันจะแบบปกติ การเน้นหนึ่ง การเน้นสอง อย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้คุณครูไปที่รูปภาพนะคะ ไปที่รูปภาพที่เราจะเปลี่ยนที่เราเตรียมไว้อะค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ ไปที่อัปโหลด คลิกไปได้เลยค่ะ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเป็นหน้าที่เราจะค้นหารูปภาพที่เราเก็บไว้นะคะ เช่นเราอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะคะ ให้เราคลิกสองครั้งนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเปลี่ยนพื้นหลัง แล้วต่อไปเฮ้ยตรงนี้มันขาด เราอยากจะเลื่อนนะคะ ให้คุณครูมาที่สมอตรงนี้ค่ะ ที่ยึดตำแหน่งรูปภาพ ให้คุณครูคลิก ลูกศรมันจะมีขยับหลายทิศทางนะคะ ครูก็ลองเลื่อนตามความเหมาะสมของคุณครู แต่อันนี้เอาเราอยากให้มันขึ้นบนนิดนึง แล้วก็เลื่อน เราอยากจะให้มันลงด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือให้ยึดตำแหน่งกึ่งกลางก็คลิกได้ แต่แต่ในที่นี้เราจะเน้นด้านบน แล้วก็คลิกเรียบร้อยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นการเปลี่ยนพื้นหลังของ Google Site ของเราแล้วค่ะ